ถ้าคุณใช้ Line Official Account หรือว่า Line OA อยู่ ตอนนี้เขามีความสามารถมากมายที่จะไปช่วยคุณจัดการการแชทกับลูกค้าของคุณ หรือว่าแชทกับผู้ติดตามของคุณได้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากมายเลยครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนให้คุณใช้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของคนที่ใช้ Line นะฮะก็คือการจัดการระบบแชทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณมีผู้ติดตามใน Line ยิ่งเยอะนะฮะมันยิ่ง แยกแยะลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามเนี่ยยากมากนะครับ บางทีจะไปค้นหาแชทของคนที่เคยคุยไว้แล้ว โอ้โห ยากมากนะครับ ดังนั้นมันก็เลยจะไปเกี่ยวข้องที่ว่าบางทีคุณอาจจะปิดการขายยากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าแทนที่คุณจะไปติดตามคนคนเดิมได้ แต่ว่าหาเขาไม่เจอ อันนี้ก็เป็นปัญหาแค่ปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนเลยครับว่า Line เขามี ฟังก์ชันนะฮะ มีความสามารถเพิ่มอีกมากมายที่ไปจัดการระบบแชทแล้วก็ลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามของคุณเนี่ยให้คุณและบริหารผู้ติดตามหรือว่าลูกค้าของคุณเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ มันก็ส่งผลทำให้ยอดขายคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ ลองชมกันได้เลยครับว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ เมื่อคุณเข้า Line OA หรือว่า Official Account มาทางหลังบ้านแล้วนะครับ ก็คือที่จริงเข้าตรงนี้ฮะ manager.line.biz นะ biz นี่เป็น biz นะฮะ โอเคพอเข้ามาแล้วคุณก็ล็อกอิน Account ของคุณนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับแชทนะฮะ ก็เข้าไปดูที่เมนูแชทตรงนี้เลยนะฮะ ที่นี้ครับแชท ของ Line OA เนี่ยมันก็ มีความสามารถเพิ่มขึ้นจาก Line แอดตัวเดิมหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูก่อนนะครับ เช่น เวลาที่คุณกดตัวเนี่ยนะฮะเมนูตรงที่มี 3 ชั้นตรงนี้นะคำว่า all เนี่ยนะฮะ มันจะสามารถแบ่งได้อีกหลายอย่างนะครับแบ่งทั้ง inbox unread ก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้อ่านนะบางทีสมมติว่าลูกค้าทักคุณมาเยอะไปหมดนะ เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วคุณขี้เกียจเข้าไปดูขี้เกียจเลื่อนไปดูหลายๆอันนะครับคุณก็กดคำว่า unread นะกด unread ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาที่คุณยังไม่ได้อ่านเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอ่านหมดแล้วเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีนะ คุณอ่านหมดแล้วไงแบบ unread ไม่มีนะครับ ทีนี้มันก็จะมีหลายอย่างมีทั้ง follow up นะครับ resolve นะฮะแล้วก็ spam นะครับซึ่ง follow up นี่ก็หมายความว่าเดี๋ยวมันจะมีให้คุณได้ไปเหมือนแบบติ๊กไว้อะติ๊กคนคนนั้นไว้ว่า follow up ก็ประมาณว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องตามคนนี้นะบางทีเขาอาจจะเคยถามไว้แล้วแล้วเขาหายไปนะคุณก็จะได้ตามเขาได้นะเรื่องแบบสิ่งที่เขาต้องการนะครับ resolve นี่ก็หมายความว่าบางทีลูกค้ามีปัญหาอะไร แล้วคุณจะแก้ไขนะฮะคุณก็ติ๊กไว้นะครับส่วนสแปมนี่ก็หมายถึงว่าบางคน เขาเข้ามาแล้วแบบว่าส่ง แต่โฆษณานะเพราะว่ามันจะมีไลน์ของบางคนที่เขา add คนไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อที่จะโฆษณานะวันวันหนึ่งก็ส่งแต่โฆษณามานะครับหรือว่า เขาเป็นคนที่ขายสินค้าอะไรสักอย่าง แต่ว่าเขา ส่งข้อมูลมาเยอะเกินไป คุณก็แจ้งเขาเป็นสแปมตรงนี้ก็ได้ กดไว้มันก็จะล็อกไว้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวลองไปที่ all ก่อนนะฮะซึ่ง all เนี่ยมันก็จะรวมทุกอย่างไง นะมันก็จะรวมทุกอย่างที่ 5 อันเนี้ยนะฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่ากด inbox เฉยๆนะครับมันก็จะมีเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้นะมันก็จะไม่มีพวกเนี้ยนะฮะก็คือ inbox เฉยๆดังนั้นตอนนี้ all ก่อนละกันนะครับผมจะยกตัวอย่างสมมติว่าคนนี้นะฮะเนี่ยผมสมมติว่าเขาถามอะไรมากันไม่รู้นะ ผมจะไปกดตรงนี้ไว้ว่า follow up นะฮะเนี่ยตัวนี้มันก็จะขึ้น follow up ไว้นะครับทีนี้สมมติว่าคุณมี follow up หลายๆ คนเนี่ยคุณก็ไปกดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้กดตรงนี้นะเราไปกดคำว่า follow up นะฮะมันก็จะขึ้นมาหมดเลยสำหรับคนที่ ต้อง follow up ต่อนะครับ ทีนี้ผมเอาออกนะ เอาออกปุ๊บคนนี้ก็จะหายไปสมมติว่าผมเปลี่ยนว่าคนเนี้ยเขามีปัญหานะปัญหาเกี่ยวกับสินค้าหรือว่า เขาจะคืนสินค้าหรือว่าเขาไม่พอใจสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ยคุณกด resolve นะพอคุณกด resolve แล้วมันก็เหมือนกันนะฮะก็คือมันก็จะไปอยู่ในหน้าของตัวนี้ resolve นะครับคือคุณต้องแยกออกมาเพื่อที่ว่า เขามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะที่คุณจะต้องไปทำการแก้ไข <laughs> ทีนี้สมมติว่าแก้ไขเสร็จแล้วนะฮะแก้ไขเสร็จแล้วคุณก็กดไปที่ inbox เหมือนเดิมก็คือเหมือนเป็นระบบเป็นเข้าไปในหน้าแชทปกติพอกดเข้าไปเขาก็จะไปอยู่หน้าแชทปกติแล้วนะครับเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะฮะนี่แหละครับทีเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสแปมที่พวกชอบโฆษณาเนี่ยอย่างเช่นสมมุติคนเนี้ยชอบส่งคุกกี้รันมาตลอดนะ <laughs> ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้โฆษณาอะไรแต่ว่าเขาส่งมาตลอดอะแล้วคุณแบบว่าเริ่มหงุดหงิดเริ่มรำคาญนะส่งมาวันละหลายครั้งเนี่ยนะฮะคุณจะกดเป็นสแปมเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนี้ครับจุด 3 จุดด้านขวาบนตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บคุณก็ไป mark as spam นะครับ mark as spam ผมกดนะ พอกดปุ๊บแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเป็นสแปมเห็นไหม ก็จะมีว่าคนนี้เป็นสแปมแล้วก็เขาก็จะไม่สามารถส่งอะไรมาให้คุณได้อีกนะเมื่อคุณ mark นี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนบล็อกอะสรุปคือเหมือนบล็อกเขานั่นแหละนะครับแต่ทีเนี้ยคุณสามารถแก้บล็อกได้ก็โดยที่เดิมครับแล้วคุณก็ unmark เนี่ย unmark as spam นะครับเขาก็จะหลุดจากการเป็นสแปมนะฮะ ทีนี้นะครับ มันยังทำได้อีกหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับพวกนี้นะเช่น อย่างตรงนี้นะคุณ มี search ตรงนี้ก็หมายความว่าบางทีคุณ เคยคุยกันไว้แบบว่ายาวนานแล้วอ่ะนะแล้วเขาพูดกลับมาว่าเอ้ยปัญหาเรื่องนั้นหรือว่าเอ้ยสินค้าตัวนั้นที่เคยคุยไว้ ตอนนี้มาหรือยังหรือว่าตอนนี้แก้ปัญหาหรือยังอะไรเงี้ยและคุณแบบว่าแน่นอนอ่ะลูกค้าคุณจะต้องมีเยอะใช่ไหม เขาซื้อสินค้าของคุณเขาก็จำได้อยู่แล้วถูกป่ะ <laughs> แต่คุณอาจจะจำลูกค้าไม่ได้นะครับบางทียิ่งลูกค้าเยอะเนี่ยคุณอาจจะไปใช้คำว่า search ตรงนี้ครับก็แปลว่าค้นหาบทสนทนานั่นแหละนะฮะแต่พอดีเนี่ยคนเนี่ยเขามีแค่ประโยคเดียวนะแต่เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทย ดูนะเพราะว่าในที่เนี่ยที่เขาส่งมาแค่ประโยคเดียวมันไม่มีศัพท์ภาษาไทยนะเดี๋ยวผมพิมพ์ภาษาไทยดูเช่นกอไก่ พอพิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะไม่มีบทสนทนาโผล่ออกมาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีกอไก่นั่นเองแต่ทีเนี้ยผมจะลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมีตัว i ละกันนะผมลองพิมพ์อะไรสักตัวหนึ่งที่เป็นตัว i นะครับภาษาอังกฤษปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเลยเนี่ยเอ้ยบทสนทนาเนี่ยมีคำว่าตัว i นะซึ่งมันก็บ่งบอกว่าสมมติว่าคุณเคยพิมพ์คำว่าเสื้อกีฬาสีเขียวสมมติแล้วคุณเคยพิมพ์ไว้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยที่คุณเคยพูดเสื้อกีฬาสีเขียวนะมันก็จะขึ้นลงมาเนี่ยเต็มเลยนะครับแล้วคุณก็เลือกเอาว่ามันจะเป็นอันไหนนะครับแล้วพอคุณกดไปปุ๊บมันก็เข้าไปถึงบทสนทนานั้นๆเลยนะฮะ ก็จะหาบทสนทนาได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้แน่นอนครับว่าบางทีคนใช้ LINE ส่วนตัวเนี่ยเขาไป บางทีเขาไปใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะนะซึ่งอย่างเนี้ยอาจจะเป็นชื่อเล่นเขาหรือว่าอาจจะเป็นชื่อลูกชื่ออะไรของเขาก็ไม่รู้แหละนะคุณสามารถเปลี่ยนชื่อเขาโดยกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับบางทีคุณอาจจะ เขาเคยโอนเงินมาแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วก็คุณอาจจะใส่ชื่อนามสกุลจริงเขาไปเลยนะครับซึ่งมันใส่ได้ถึงแค่20ตัวนะ20 ตัวอักษรซึ่งผมคิดว่ามันบางคนชื่อนามสกุลยาวมันก็อาจจะใส่ไม่หมดนะคุณก็เปลี่ยนได้เลยเช่นคนนี้ชื่อกนกวรรณเนี่ยนะ คุณก็ใส่ว่าชื่อกนกวรรณนะครับนามสกุลอะไร โชติชวานละกันสมมุติละกันนะฮะโชติชวานละกันแล้วคุณก็เซฟไปนะดูเนี่ยปกติแล้วมันก็อาจจะพอใส่ได้นะฮะ20 ตัวอักษรแต่บางคนยาวกว่านั้นแหละนะทีนี้ผมก็กดเซฟ นะ เห็นไหมฮะพอกดเซฟปุ๊บมันก็เป็นชื่อที่คุณเปลี่ยนให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยถ้าคุณ ไม่ใช้แล้วนะครับ คุณก็ลบออกแล้วคุณก็เซฟเหมือนเดิมมันก็กลายเป็นชื่อที่เขาใช้อยู่ปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนเนี่ยคนที่เขาใช้ชื่อเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะบางทีคุณก็งงนะฮะ ถ้าเป็นลูกค้าคนสำคัญของคุณ ผมแนะนำว่าคุณก็เปลี่ยนไว้ก็ดีนะฮะสิ่งตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้นะคือคุณสามารถตั้งแท็กได้ ซึ่งปกติแล้วค่าเริ่มต้นมันยังจะไม่มีแท็กอะไรสักอย่างนะ ผมกดตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมเคยใส่ add แท็กไว้ว่าเป็น friend นะสมมติว่าผมกดออกนะกดออกและเซฟเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนว่ายังไม่มีแท็กอะไรสักอย่างนะฮะผมลองกดแท็กอีกทีนะครับแล้วผมเอาเป็นคำว่า friends นะฮะเช่นบางทีแบบว่ามีเพื่อนเข้ามาซื้อของด้วยสมมุติแล้วกันนะฮะผมเซฟไว้นะ ทีเนี้ยสมมติว่าผมใส่ friends ตัวนี้แล้วนะครับที่จริงมันจะสามารถกดเข้าไปดูคนที่มีแท็กเป็น friends เนี่ยนะได้อยู่ 2 ที่นะครับที่แรกก็คือคุณสามารถกดตรงนี้ของมันเลยนะครับกดไปเลยเนี่ยปุ๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันก็จะขึ้นมาว่า tag เป็น friends นะครับซึ่งใครที่ผมเคย add tag ไว้เนี่ยพวกเนี้ยคือ add tag ไว้หมดเนี่ยผมลองกดคำว่าคุณไอนะเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็น friends ทั้งหมดนะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็จะทำให้คุณจัดการง่ายขึ้น มันก็เหมือนไอ้ตอนแรกที่เป็นเกี่ยวกับตรงนี้แหละ เหมือนตัว follow up บ้าง resolve บ้างก็คล้ายๆกัน แต่ว่า tag เนี่ยมันก็จะใส่ได้มากกว่านะครับทีนี้สมมติว่าคุณไม่ไปกดตัวนี้นะครับ บางทีคุณจำเอาเลย ผมว่าเอา friend ฉันใส่คำว่า friend นะคุณก็ไปกดตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเห็นไหมมีแท็กนะที่เป็น friend นะมีนู่นเยอะเลย 99 กว่าคนนู่นน่ะนะคุณกดเข้าไปปุ๊บ นะครับมันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับที่มี add นะฮะ ทีเนี้ยวิธีเพิ่มแท็กนะครับก็คือไปเพิ่มตรงนี้แหละนะเพิ่มที่คนอื่นเนี่ยเช่นคุณเพิ่มแท็ก A ตรงนี้นะกดคำว่า A ปุ๊บแล้วคุณก็ enter ไปเห็นไหมมันก็เพิ่มนะฮะ B ปุ๊บมันก็เพิ่มเองนะครับพอเซฟปุ๊บนะ แล้วพอไปเซฟปุ๊บนะฮะแล้วคุณลองกดปุ๊บนะครับก็จะมีคนที่เป็นแท็ก A อยู่นี้แท็ก B อยู่ตรงนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่คุณจะเพิ่มแท็กได้ นะฮะก็คือเข้าไปตรงนี้ครับตรงไอตัวตั้งค่าตัวที่เป็น ฟันเฟืองเนี่ยนะ กดไปปุ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมมันจะมีคำว่า tags ตรงนี้ก็กดเข้าไปเห็นไหมตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมเพิ่มมันก็มาแล้วไง A B เนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้คุณก็เพิ่มได้ก็ create new แล้วคุณก็เพิ่มแท็กไปนะครับเช่น C แล้วกัน แต่ที่จริงคุณก็เพิ่มเป็นภาษาไทยก็ได้นะ เช่น อะไรดี ค้างจ่ายสมมุตินะ สมมติว่าค้างจ่ายสมมุติแล้วกันปุ๊บก็เพิ่มได้เห็นไหมฮะ เนี่ยครับก็คือสิ่งที่คุณทำได้นะครับและทีนี้ตรงนี้ก็คุณก็สามารถเพิ่มโน้ตได้อีกนะครับเช่นลูกค้าคนนี้เขา เช่นคุณอยากจะโน้ตไว้ว่า เป็นลูกค้าประจำ2 ปีแล้วสมมุตินะ2 ปีแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อน ของคุณ A เจ้าของร้านด้วย ประมาณนี้ นะฮะ อะไรก็ไม่รู้แหละคุณใส่ได้ตั้ง300อันนะแล้วคุณก็เซฟไป นะครับเนี่ยเวลาที่คุณเข้ามาดูหรือว่า ทางแอดมินหรือว่าพนักงานคุณเข้ามาดูคุณก็จะรู้เลยไงนะฮะว่าอ๋อคนนี้เป็นไงเป็นไงนะครับไม่ต้องมานั่งจำอีกต่อไปเพราะว่าความจำคนเรามันก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าลูกค้าเยอะใช่ไหมฮะเนี่ยฮะก็คือทำได้เยอะแยะนะครับทีนี้ถ้าคุณมากดไอ้ตัวจุดๆๆตรงนี้นะฮะจุดๆๆข้างบนเนี่ยนอกจากแม้ไอ้ mark as spam แล้วเนี่ยคุณยังสามารถดาวน์โหลด chat history เนี่ยนะ <laughs> ที่จริงอ่านภาษาอังกฤษมันต้อง history นะครับแต่คนไทยมักจะอ่านเป็น history นะฮะไม่เป็นไรก็คือการดาวน์โหลดประวัติการแชทคุณก็กดไปดาวน์โหลดนะมันก็จะดาวน์โหลดมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นดาวน์โหลดไฟล์ .csv ซึ่งคุณสามารถ เอาไปเปิดกับ Excel ได้นะครับแล้วมันก็จะมีประวัติแชทขึ้นมาเต็มไปหมดเลยก็คือยาวยาวๆตามที่คุณต้องการจะเป็นช่องของ Excel เลยนะครับเพียงแต่ว่าของผมมันมีแค่อันเดียวนี้ผมก็ไม่ไปเปิดให้ดูนะผมแค่บอกเฉยๆนะครับอีกอันนึงคือคุณก็ delete chat ไปได้เลยนะครับคุณกดแชทตรงนี้ก็ delete ไปทั้งหมดนะฮะซึ่งปกติแล้ว ผมแนะนำนะคุณไม่ต้อง delete หรอกนะครับบางทีคุณเห็นว่าลูกค้าคนนี้น่าจะจบแล้วแหละคงไม่มาซื้ออีกมันไม่แน่นะฮะ <laughs> บางทีเขาหายไปเป็นปีแล้วเขาโผล่มาอีกนะครับว่าอยากซื้อสินค้านี้อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณก็จะเป็นปัญหาทันทีนะฮะมันก็จะงงนะฮะ โอเคแหละทีนี้แหละครับสิ่งที่ คุณสามารถทำได้สำหรับหน้าจออย่างนี้นะแต่ที่จริงการดาวเขาเรียกว่าอะไร backup chat นะคุณไปทำที่ฟันเฟืองได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยเราพอลงไปกดไปข้างล่างนี้นะ มันจะมี Chat History Backup นะครับไอ้อันเนี้ยก็คือจะเป็นการ Backup ของทุกคนไว้เลยนะไม่ใช่แค่ตัวตัวแล้วนะเมื่อกี้มันคือตัวตัวอันนี้คือของทุกคนนะครับทีเนี้ย ถ้าเกิดคุณ create new เนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณสามารถสร้างไฟล์ CSV เนี่ยนะที่ผมบอกว่าเปิดกับ Excel ได้เนี่ยแค่สัปดาห์ละ1ครั้งนะ once a week เนี่ยนะฮะก็สัปดาห์ละ1ครั้ง แล้วก็ เมื่อคุณ create ไฟล์แล้วคุณสามารถคลิกดาวน์โหลดข้างล่างนี้ได้ครับผมลองทำให้ดูนะสมมติว่ากด create new นะครับก็คือสร้างไฟล์ใหม่นะครับถ้าเกิดคุณใช้ภาษาเป็นเมนูภาษาไทยนะมันก็ใช้เวลา create แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าได้สัปดาห์ละ1ครั้งนะเพราะฉะนั้นคุณเอาไป backup ได้สัปดาห์ละ1ครั้งที่จริงตัวเนี้ยถ้ามันมีความสำคัญกับคุณคุณ backup ไว้ก็ดีนะครับเนี่ยเห็นไหม backup เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วพอคุณดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะไปขึ้นเป็น CSV นะเป็น zip นะเพราะใส่ไฟล์มันใหญ่นะครับแล้วพอคุณแตกไฟล์แล้วก็มันก็จะมีแชท backup นะทุกๆแชทนะฮะก็เกี่ยวกับระบบการแชทหลักๆมันก็จะมีอย่างเงี้ยครับที่จริงแล้วมันจะมี แบบใหม่นะให้คุณเล่นตรงนี้ด้วยแต่ว่าที่จริงแล้วมันจะไปเกี่ยวกับการ broadcast นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอธิบายเฉพาะตัวเนี้ยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงนะครับเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับการ broadcast ด้วยนะครับสำหรับ ความสามารถของการแชทนะเกี่ยวกับการตั้งค่าแชทต่างๆของ line OA เดี๋ยวผมจบเท่านี้ก่อนนะ แล้วยังไงค่อยติดตามในตอนต่อๆไปได้นะครับ เป็นไงครับสะดวกมากเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เป็น Line แอดนะที่เขายังไม่ได้ปรับมาเป็น Line OA หรือว่า Official Account เนี่ยความสามารถมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะแต่เดี๋ยวนี้โอเคผมว่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็มันมีประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมค่อยไปบอกอีกทีว่าที่เราไปแท็กเขาแล้วเนี่ยเราจะไป broadcast เขาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวอย่าลืมชมคราวหน้าซึ่งถ้าเกิดคุณจะชมคราวหน้านะครับก็จะต้องติดตามช่องของผมก่อนนะถ้าคุณไม่ได้ติดตามและก็ไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเดี๋ยวคลิปออกมาคุณก็จะไม่รู้นะครับก็สามารถกด subscribe ได้เลยนะครับที่ช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่แหละฮะซึ่งมันสำคัญมากนะเพราะว่านอกเหนือจากชุดวิดีโอเกี่ยวกับ Line Official Account แล้วผมยังมีชุดวิดีโอเกี่ยวกับความรู้ด้านการหาเงินด้านการพัฒนาตัวเองการทำธุรกิจเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับและผมมีวิดีโอทุกวันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมฝากฮะ WBL ไว้ครับก็คือวรัทภพ Business Learning นะครับเป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองนะครับธุรกิจ มันดูเหมือนยากขึ้นกว่าเดิมนะครับที่จริงแล้วมันไม่ได้ยากครับมันแค่เปลี่ยนวิธีการไปนะครับดังนั้น WBL เนี่ยมีสอนวิธีการในการหาเงินหรือว่าการทำธุรกิจนะครับซึ่งรวบรวมจากประสบการณ์ 14 ธุรกิจของผมเองนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตามเสื้อของผมการทำธุรกิจต้องรู้วิธีการทำการตลาดนะครับถ้าคุณทำการตลาดไม่เป็นนะครับโดยเฉพาะสงครามการตลาดเนี่ยอย่างผมเป็นเสื้อ I am a warketer นะครับ warketer นี่ก็คือแปลว่านักสงครามการตลาดนะครับเพราะผมถือว่าการทำการตลาดยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนการทำสงครามเลยนะครับถ้า คุณทำสงครามไม่เป็น คุณก็แพ้นะฮะคุณต้องชนะนะครับ คุณจึงจะอยู่รอดในยุคนี้นะฮะถ้าสนใจสามารถ add ไลน์ @วรัทภพนะครับ มีแอดนำหน้าไปสอบถามเกี่ยวกับ WBL หรือว่า Wargetter ที่ผมบอกนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ